เฮ้ยชาวชีวิตสดใสที่น่ารัก ฉันมีปริศนาที่ดีมาให้คุณ ฉันรู้ว่าคุณกำลังรออยู่ ตอนนี้หยุดทำอย่างอื่นก่อน แล้วมาใช้ทักษะการสืบสวนของคุณกันดีกว่า นานมาแล้วแม่มดผู้ชั่วร้ายได้ลักพาตัวหญิงสาวที่แต่งงานแล้ว3คน และเปลี่ยนให้เป็นพุ่มกุหลาบ ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมีลูกแล้วขอร้องให้แม่มดปล่อยให้เธอกลับไปพบกับครอบครัว และแม่มดก็ตกลง เธอพาผู้หญิงคนนั้นไปที่บ้านของเธอหนึ่งคืน และเปลี่ยนเธอกลับไปเป็นพุ่มกุหลาบในเช้าวันรุ่งขึ้น แม่มดไม่รู้ว่าสามีของผู้หญิงคนนั้นตามเธอมาด้วย เพราะเขาต้องการช่วยภรรยาของเขา เขามองไปที่พุ่มกุหลาบ3ต้นที่เหมือนกัน และทันใดนั้นก็รู้ได้ว่าต้นไหนคือภรรยาของเขา เป็นไปได้ยังไง พุ่มกุหลาบที่เป็นภรรยาของเขาไม่มีน้ำค้างค้างบนใบไม้ ผู้หญิงคนหนึ่งโทรหาตำรวจเพื่อแจ้งว่าแหวนของคุณยายถูกขโมย เมื่อตำรวจมาที่บ้านของเธอ เธอเห็นเศษแก้วแตกบนพื้น และรอยเท้าที่สกปรก แต่แทนที่จะตามหาหัวขโมย เธอกลับจับผู้หญิงที่โทรแจ้งตำรวจ ทำไมกัน ถ้ามีคนพังเข้ามาในบ้านจริงๆ เศษกระจกคงจะกระจายอยู่ในบ้านไม่ใช่ข้างนอก สำหรับหน้าต่างมันถูกทำให้แตกจากด้านใน ซึ่งเป็นไปได้ที่จะเป็นการจัดฉากโจรกรรม ชายคนหนึ่งโทรหาภรรยาของเขาจากที่ทำงาน และบอกว่าเขาจะถึงบ้านก่อนนาฬิกาเป็นเลข8 เขากลับถึงบ้านตอน 7:02 น.แต่ภรรยาของเขาโกรธมาก เพราะเขากลับช้ามาก ทำไมกัน ภรรยาคิดว่าเขาจะกลับบ้าน2 ทุ่ม แต่เขากลับถึงบ้านเวลา 7:02 น.ร้านค้าเล็กๆในนิวยอร์กมีชื่อว่าระฆัง7ใบ แต่มีระฆัง8ใบแขวนอยู่ข้างนอก เจ้าของร้านสามารถแก้ไขข้อผิดพลาดนี้ได้อย่างง่ายดาย แต่เลือกที่จะไม่แก้ไข ทำไมกันนะ ในตอนแรกนี่เป็นความผิดพลาด แต่เมื่อเวลาผ่านไปเจ้าของร้านสังเกตเห็นว่าผู้คนมักจะเข้ามาในร้านเพื่อถามเกี่ยวกับจำนวนระฆังที่ขัดแย้งกัน และนี่ทำให้ยอดขายของเขาเพิ่มขึ้น ราชินีมีแอปเปิลทองคำ1ถ้วยซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดของเธอ วันหนึ่งแอปเปิลลูกหนึ่งหายไป เธอเรียกคนของราชสำนักในห้องบัลลังก์มาหา และบอกพวกเขาว่าเธอรู้วิธีหาขโมยแล้ว พวกเขาแต่ละคนต้องสัมผัสหม้อสนิมที่มีไก่อยู่ข้างใน ในขณะที่ไฟดับไก่จะขันเมื่อขโมยแตะหม้อ น่าแปลกที่ไก่ไม่ขันออกมาเลย อย่างไรก็ตาม ราชินีรู้ว่าใครเป็นคนขโมยแอปเปิลไป เธอคิดออกได้อย่างไร เมื่อสัมผัสหม้อมือของคนของราชสำนักจะเลอะสนิมแต่ขโมยกลัวเกินไปที่จะแตะหม้อเพราะไม่อยากให้ไก่ขันดังนั้นจึงไม่มีสนิมที่มือเลย เศรษฐีชื่อเจมส์เลเนอร์ดถูกทำร้ายในบ้านของเขาในบ่ายวันอาทิตย์คนที่อยู่ในบ้านในเวลานั้นได้แก่สาวใช้คนทำอาหารพ่อบ้านคนสวนและภรรยาของเจมส์พวกเขาให้ปากคำดังนี้สาวใช้พูดว่าฉันกำลังจัดโต๊ะอยู่คนทำอาหารบอกตำรวจว่าผมกำลังทำอาหารเช้าอยู่ พ่อบ้านพูดว่าผมกำลังขัดเครื่องเงินและจานอยู่ ส่วนคนสวนกล่าวเสริมว่าผมกำลังเพาะเมล็ดมะเขือเทศอยู่ และภรรยาพูดว่า ฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่ ใครกันที่เป็นคนทำร้ายเลเนอร์ด คนนั้นคือพ่อครัวทำไมเขาทำอาหารเช้าตอนบ่ายล่ะ เดนิสเป็นสถาปนิกที่มีความสามารถเขาออกแบบตึกระฟ้าที่ไม่เหมือนใครและงานก่อสร้างกำลังจะเริ่มขึ้นเจ้านายของเขาขอให้ผู้ชายคนนั้นพากลุ่มผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทคู่แข่งชมพื้นที่เงื่อนไขเดียวที่มีคือไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปใดๆเดนิสทำตามที่เขาบอกแต่เมื่อกลุ่มคนกำลังจะกลับเขาขอให้รปภ.กักตัวชายคนหนึ่งไว้สถาปนิกอ้างว่าเขาถ่ายรูประหว่างที่ถูกพาชมรอบๆไซต์เขารู้ได้อย่างไร ชายคนนั้นถือร่มอยู่เขาชี้ไปที่วัตถุต่างๆโดยถามคำถามมากมายแต่ท้องฟ้าด้านนอกสดใสเขาต้องการร่มไปเพื่ออะไรเขาต้องซ่อนกล้องไว้ในนั้นแน่ๆ ชายสองคนกำลังจะเติมน้ำจากแม่น้ำในบัวรดน้ำใครจะมีน้ำมามากกว่ากัน หัวของบัวรดน้ำของชายที่อายุมากกว่าอยู่ต่ำกว่าหัวบัวรดน้ำของชายอีกคนหนึ่งและระดับน้ำจะไม่สูงกว่าหัวบัวรดน้ำนั่นหมายความว่าคนที่อายุน้อยกว่าจะนำน้ำมาได้มากกว่าสมิธอ้างว่ามิลเลอร์เพื่อนบ้านของเธอขโมยเสื้อผ้าของเธอไปผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเธอแขวนผ้าไว้ที่สวนหลังบ้านตอน 10 โมงเช้าและพอเธอออกไปนอกบ้านในอีก2 ชั่วโมงต่อมาเธอเห็นมิลเลอร์เก็บมาใส่กระเป๋าของเธอฉันไม่ได้ทำมันเป็นเรื่องโกหกผู้หญิงอีกคนตอบด้วยความโกรธนักสืบที่สืบสวนคดีนี้ขอให้สมิธไปสถานีตำรวจเพราะพยายามใส่ร้ายเพื่อนบ้านเขารู้ได้อย่างไรว่าสมิธโกหก ข้างนอกหนาวเหน็บและมีหิมะตกบนหลังคาภายใน2 ชั่วโมงผ้าที่เปียกชื้นจะแข็งจนพับเก็บใส่ถุงไม่ได้ ลองดูคนกลุ่มนี้และพยายามคิดว่าใครเป็นภรรยาของชายคนนั้น ผู้หญิงในชุดสีม่วงทั้งเธอและไบเกอร์สวมแหวนแต่งงานที่เข้าคู่กัน นักสืบมอริสตัดสินใจไปทานอาหารที่คาเฟ่แต่เมื่อเขาเข้ามาใกล้เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังร้องไห้ฉันกำลังจะข้ามถนนมีผู้หญิงคนหนึ่งคว้ากระเป๋าเงินของฉันและหนีหายไปฉันเห็นว่าเธอเข้ามาในคาเฟ่นี้คุณช่วยฉันตามหาของคืนได้ไหมคะ นักสืบเข้ามาในคาเฟ่ นั่นกระเป๋าเงินของฉันอยู่ระหว่างผู้หญิงสองคนนั้นแต่ฉันจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนเอาไปฉันไม่ได้มีเวลาพอที่จะตั้งใจดูเธอน่ะ มอริสใช้เวลาไม่นานก็คิดออกว่าผู้หญิงคนไหนเป็นคนฉกเอากระเป๋าไป ผู้หญิงทางขวาแขนซ้ายของผู้หญิงทางซ้ายกำลังใส่เฝือกอยู่ถ้าเธอเอากระเป๋าเงินไปเธอคงจะวางไว้ทางด้านขวาของตัวเธอเอง โจรเข้าร่วมการทดลองทดสอบทักษะการคิดเชิงตรรกะและการวิเคราะห์ของเธอหญิงสาวถูกขังไว้ในห้องเล็กๆประตูจะเปิดโดยอัตโนมัติเมื่อเธอคิดปริศนาที่เขียนบนแผ่นกระดาษได้ ลำดับต่อไปนี้ใช้หลักการแบบใด 8 5 4 9 1 7 6 3 2 0 ตัวเลขเรียงตามลำดับตัวอักษรของตัวอักษรตัวแรกและตัวอักษรที่2ของชื่อเรียกของมัน 8 5 4 9 และต่อไปเรื่อยๆ ฮันน่าโทรหาเพื่อนของเธอนักสืบเอเวลินมาร์กส์และขอให้เธอมาโดยเร็วที่สุดในขณะที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังเดินเล่นกับสุนัขอยู่นั้นมีคนเข้ามาในบ้านของเธอแล้วก็ขโมยแล็ปท็อปไป ฮันน่าแน่ใจว่านั่นคือเจเรมี่เพื่อนบ้านของเธอเอเวลินไปถามชายคนนั้นแต่ว่าเขาไม่อยู่บ้านเธอตัดสินใจรอเขาในรถของเธอเพราะว่าฝนตกไม่นานเธอก็เห็นเจเรมี่เปิดประตูบ้าน ผมไปตกปลาแต่เช้าคุณไม่เห็นเหรอว่าผมเพิ่งกลับมา แต่นักสืบไม่เชื่อเจเรมี่และพาเขาไปที่สถานีตำรวจทำไมกัน ผู้ชายสวมรองเท้าผ้าใบสีขาวแต่ฝนตกตั้งแต่เช้าถ้าเขาออกไปตกปลาทำไมรองเท้าของเขาถึงดูสะอาดหมดจดแบบนี้ล่ะ นักสืบเทเลอร์กำลังไล่ล่าอาชญากรอันตรายอยู่จู่ๆชายคนนั้นก็เข้าไปในโรงพยาบาลแต่ที่นั่นต้องมีเป็นร้อยห้องแน่โชคดีที่ฝนตกและอาชญากรทิ้งรอยเท้าไว้บนพื้นนักสืบตามพวกมันและเข้าไปในห้องเล็กๆมีคน3คนอยู่ที่นั่นพวกเขาทั้งหมดถูกพันด้วยผ้าพันแผลตั้งแต่หัวจรดเท้าแต่หนึ่งในนั้นเป็นคนไข้ปลอมใครกัน คนที่อยู่ตรงกลางเขาไม่มีรายงานการรักษาอยู่ข้างเตียง ดูปลาสวยๆเหล่านี้สิ หนึ่งในนั้นแตกต่างจากตัวที่เหลือตัวไหนกันนะ ตัวที่อยู่ตรงกลางตาของมันโตกว่าตัวอื่นเล็กน้อย ในวันที่อากาศหนาวเย็นชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้านของใครบางคนเขาไม่ขยับหรือพูดอะไรเลยจนกระทั่งฤดูใบไม้ผลิและเจ้าของบ้านก็ไม่สนด้วยผู้ชายคนนี้เป็นใคร สโนว์แมนไงล่ะ ในระหว่างการทดลองหนึ่งนักวิทยาศาสตร์สติไม่ดีได้ให้ยากับคนกลุ่มหนึ่ง2 เม็ดโดยเม็ดหนึ่งปลอดภัยและอีกเม็ดหนึ่งเป็นยาพิษและให้น้ำเพื่อชะล้างมันด้วยพวกเขาสามารถเลือกยาเม็ดใดเม็ดหนึ่งได้ดังนั้นโอกาสของพวกเขาคือ 50-50 น่าแปลกที่ทุกคนได้รับพิษและต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลพวกเขาทั้งหมดจะโชคร้ายขนาดนั้นเลยหรอ ยาทั้งหมดน่ะปลอดภัยแต่ในน้ำต่างหากล่ะที่มีสารพิษ ปริศนาต่อไปนี้จะทดสอบความสนใจและการคิดอย่างรวดเร็วของคุณลองดูปริศนาคำทายคุณเข้าใจไหมว่ามันหมายถึงอะไร มันคือ one in a million ตอนนี้เราได้ภาพนี้มา มันเต็มไปด้วย room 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 คุณหาคำที่ไม่เข้าพวกเจอไหม ใช่แล้วมันมีบูมท่ามกลาง room ยังไงล่ะ เจมส์กำลังถือถังที่มีน้ำหนัก 27 กิโลกรัม เขาต้องเพิ่มอะไรเข้าไปเพื่อให้มันหนัก 18 กิโลกรัม ที่เขาต้องเพิ่มเข้าไปคือรู ค้นหาหมายเลขที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ ใช่แล้วล่ะ 280 แตกต่างจาก 208 นะ คุณเข้าใจไหมว่ามีอะไรผิดปกติในภาพนี้ กุหลาบไม่ได้เติบโตบนพื้นทะเล รูปเดิมแต่ว่าคราวนี้มีสิ่งที่ผิดปกติเปลี่ยนไปจากเดิม แมงมุมไม่ได้อาศัยอยู่ใต้น้ำ แล้วถ้างั้นใยแมงมุมนี้มาจากไหน คุณจะใช้มีดจิ้มลูกโป่งยังไงโดยไม่ให้ลูกโป่งแตกหรือสูญเสียอากาศตอนที่กำลังทำ ทำให้ลูกโป่งฟีบก่อน หลังจากนั้นก็เสียบมีดเข้าไป คุณจะเอา1ออกจาก19ยังไงให้ได้20คุณสามารถทำได้ง่ายๆ หากใช้เลขโรมัน ลองดูด้วยตัวเองสิ อดัมเอา6บวก11และได้5 แล้วก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องด้วย มันเป็นไปได้ยังไงล่ะ มันถูกต้องหากเราพูดถึงเวลา 11 นาฬิกา ถ้าบวกไปอีก6ชั่วโมงก็จะเป็น5โมง แม่มดใช้เวลา8ปีในการขุดบ่อน้ำที่ลึกที่สุดในโลกให้เสร็จ ทุกๆปีถัดไปเธอสามารถเพิ่มความลึกได้เป็น2เท่า บ่อน้ำต้องใช้เวลากี่ปีถึงจะลึกถึงครึ่งหนึ่งของความลึกสูงสุด 7 ปี 7 ปีถ้าแม่มดเพิ่มความลึกของบ่อน้ำเป็น2เท่าทุกๆปี มันจะมีความลึกครึ่งหนึ่งของความลึกสุดท้ายในปีก่อนที่จะสร้างเสร็จ คุณต้องเข้าไปในคอมพิวเตอร์ของคู่แข่ง แต่มีการป้องกันด้วยรหัสผ่าน คำใบ้เดียวที่คุณมีคือข้อความที่คุณเจอซึ่งซ่อนอยู่ใต้แป้นพิมพ์ คุณเดาออกไหมว่ารหัสผ่านคืออะไร มันคือ Moonlight ตัวเลขที่อยู่หน้าคำแต่ละคำหมายถึงลำดับตัวอักษรที่อยู่ในคำเหล่านั้น นักล่าสมบัติพบหีบที่เต็มไปด้วยทองคำและเครื่องประดับในถ้ำบนเกาะห่างไกล ข้างหีบมีกุญแจ3ดอก แดง น้ำเงิน และทอง มีเพียงหนึ่งในนั้นเท่านั้นที่สามารถเปิดหีบได้ และนักล่าสมบัติมีโอกาสเพียงครั้งเดียวในการเลือกกุญแจที่ถูกต้อง บนกำแพงเขาเห็นจารึกแปลกๆอยู่ มาช่วยให้เขาเลือกกุญแจที่ถูกต้องได้หรือไม่ เขาควรเลือกกุญแจสีทอง หากเขาจัดเรียงตัวอักษรในจารึกใหม่ เขาจะได้ข้อความว่ากุญแจสีทอง ชาย3คนกำลังว่ายน้ำอยู่ในทะเล สภาพอากาศเลวร้ายลง และหน่วยยามฝั่งขอให้พวกเขาขึ้นจากน้ำ แต่เมื่อพวกเขากลับมาถึงฝั่ง มีเพียงชาย2คนเท่านั้นที่ผมเปียก ทำไมกัน ชายคนที่3หัวโล้น